ตาของทรายเขาเส้นเลือดในตาแตก
เลือดมันตกลงมา
ใช่เขาไม่เห็นเขาไม่ได้ส่องกระจกไง
ครับ
แล้วเราก็บอก เชียร์ละ มีหลายเรื่องนะฮะที่คือที่ทรายเขาเขาเกิดเหตุกับเรื่องกับการทำไทยทำต้องพาส่งโรงพยาบาลแล้วพอง โอ้ยไม่ไหวแล้ว ผมไม่ได้พูดว่านางนาคฆ่าคนเลยแม้แต่น้อย
สิ่งที่เราคุยกันอยู่เป็นประจำเสมอคือว่าเอ๊ะทำไมเราดูรูปถ่ายโบราณในสมัยก่อนเนี่ย เรามีรูปรูปหนึ่งที่เป็นแบบว่า ถ่ายสมัยรัชกาลที่สี่หรืออะไรเงี้ย
ครับ
ทำไมคนเรามันถึงได้น่ากลัวอย่างนี้วะนางนาคเนี่ยเราทำงานเนี่ยยากกว่าสองสี่เก้าเก้าหลายเท่ามันมีความต้องการสูงมากในณขณะนั้นเราพอดีอาจจะเป็นเพราะว่าเราสำเร็จเรื่องสองสี่เก้าเก้ามาเราก็ยังอยากจะทำเรื่องนี้ให้มันไปไกลกว่าที่ ที่เราเคยทำมันทุกเฟรมทุกอะไรของเราที่เราอยากได้เนี่ยเราต้องต้องทำเพื่อมันน่ะ
คือนางนาคนะฮะ โจทย์มันคือ เราอยากทำหนังรัก
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เราอยากทำหนังรักเรื่องหนึ่งซึ่งเรารู้สึกว่าแม่นาคเขาน่าสงสาร
อืม
เรามองต่างมุมกับสิ่งที่เขาเคยเล่ากันมาเป้าหมายในชีวิตเขาคือเขาอยากสร้างครอบครัว
ครับ
พ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกันมีความสุข
ครับ
that's it เลยนะ
ครับ
แค่นั้นเลยนะครับ
อืม ในส่วนของพี่เอกตีความยังไงให้มันออกมาเป็นภาพที่เห็นทั้งหมดในหนังโลกใบนี้ของนางนาคครับ
ครับคือจริงๆการการทำงานนางนาคในในยุคก่อนนู้นเลยนะเราแทบจะแบบสุมหัวกันอยู่ทุก สามวันแล้วก็เจอกันที สามวันแล้วก็เจอกันทีเพราะตอนนั้นหลังจากเสร็จสองสี่แล้วจริงๆโปรเจกต์นางนาคเนี่ยมันมาก่อนสองสี่นะครับแล้วก็แล้วเราก็พูดคุยเรื่องนี้มานาน สิ่งที่เราคุยกันอยู่เป็นประจำเสมอคือว่าเอ๊ะทำไมเราดูรูปถ่ายโบราณในสมัยก่อนเนี่ย เรามีรูปรูปหนึ่งที่เป็นแบบว่า ถ่ายสมัยรัชกาลที่สี่หรืออะไรเงี้ย
ครับ
ทำไมคนเรามันถึงได้น่ากลัวอย่างนี้วะหมายถึงว่าคนสมัยก่อนแล้ว ทำไมมันไม่ไม่เห็นหนังที่หรือละครอะไรที่เขาทำออกมาแล้วมันมันมีภาพคนสมัยก่อนในแบบในรูปถ่ายนี้เลยวะที่เราเออสังเกตไหม
อ้อ อืม ครับได้
ทำไมเราดูหนังมาตั้งไม่ว่ามันจะย้อนยุคกันตั้งแต่เด็กจนจำความได้ทำไมมันไม่เห็นเหมือนคนเหล่านี้มันหายไปไหนหมดอ่ะในหนึ่งว่าในในโลกในความรู้สึกของเราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็รวบรวมภาพเก่าพวกนี้มาไว้ในมือแล้วเราก็คุยกันมาตั้งนานคือการทำงานด้วยพวกนี้เรา
อืม
มันไม่ใช่พี่คนเดียวมันทำงานด้วยกันหลายคน แต่พอเราเห็นภาพนี้แล้วเราก็บอกว่าเราจะทำภาพเหล่านี้ให้กลับมาเคลื่อนไหวใหม่เพราะฉะนั้นมันเป็นโจทย์ให้มันกลับมาเคลื่อนไหวเราอยากจะทำภาพนี้ให้มันกลับมาเคลื่อนไหวแล้วมันเหมาะกับเรื่องหนังหน้า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถูกออกแบบอย่างนี้ไว้นานแล้ว
ความเชื่อของในแบบของเราก็คือว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นคนแล้วเราทำคุณงามความดีบางอย่างไว้นะ ทุกคนจะมีแบตเตอรี่หนึ่งก้อน
ครับ
นะฮะ พอเราทำคุณงามความดีมันก็จะขาชาร์จเข้าไปในแบตเตอรี่ทำเร็วมันก็จะปล่อย recharge ออกไป ใช่ไหมมันถ้าบอกว่าเขาอยู่เป็นเขาเป็นชาวนาใช่ไหมฮะเขาไม่ได้ทำอะไรไปทำบุญที่วัดบ้างอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยแบตเตอรี่บุญเขาจะ เราเชื่อว่าแบตเตอรี่บุญเขาจะเขาจะมีเต็มเพราะแบต full เนี่ยสิ่งที่วิญญาณทำได้ก็คือการ ปรากฏร่างให้เห็นได้เต็มตัวหรืออาจจะบันืดาลให้บ้านที่มัน
อ ม
เก่าแล้วกลับขึ้นมาเหมือนเหมือนใหม่ได้อะไรแบบนี้คือทำให้เป็นมนุษย์ปกติได้นั่นคือแบตเต็ม
ครับ
แต่ แบตเต็มเนี่ยอาจจะอยู่ได้แค่ ห้าวันเจ็ดวันเท่านั้นเอง ในความรู้สึกของเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่การที่เขาตายไปแล้วจะออกลูกตายเนี่ยนะฮะโดยโดยออกลูกตายเมื่อก่อนก็คือหัวไม่ลงใช่ไหมฮะอ่าแต่ว่าหมอตำแยยุคนั้นเขาก็ไม่รู้จากการทำวิธีการจะทำไงให้หัวมันลงมาหรอกใช่ไหมฮะเขาก็ต้องตาย
ครับ
พอตายเสร็จแล้วผมก็เชื่อว่าเมื่อเขาตายปุ๊บเขาก็ใช้แบตเตอรี่เนี่ย เต็มที่ อ่ะขออยู่กับผัวสักเจ็ดวันวะอะไรอย่างงี้ห้าวันวะ
อืม
ผมก็ไม่รู้แบตมีเท่าไหร่นะแต่ว่าประเมินเอาโอเคประมาณนั้นแต่ก็จะมีคนเข้ามาบอกว่าเนี่ยไอ้ ไอ้มากอยู่กับเมียตายแล้วไอ้นาคตายแล้วคือนึกออกว่ามันก็มีคนแม่กูขอห้าวันไม่ได้เหรอ
อ๋อ
ประเด็นมันคือตรงเนี้ยใช่ไหมแล้วก็จะมี
คือเขาไม่ใช่คนจิตใจโหดเหี้ยม
ใช่ใช่ใช่เขาน่าสงสารจะตายในความรู้สึกของเราอ่ะ
อืม
เพียงแต่ว่ากูขอเนี่ยอยู่กับผัวกับลูกในห้าวันนั่นเองก็คราวนี้ก็มีละชาวบ้านก็เริ่มมาบอกเพื่อนฝูงก็หวังดีอ่ะใช่ไหม อีเวนแม้กระทั่งพระก็มา <laughs> อะไรแบบนี้คือคือเขาก็บอกว่ามากวนเขาทำไมเขาก็อาจจะหมดแบตพรุ่งนี้แล้วก็ได้อะไรเงี้ย
โอ้
แล้วสิ่งที่เห็นก็คือว่าผีของผมเนี่ย มันไม่ได้ไปหักคอใครแบบในเวอร์ชันอื่นไม่ได้ไปโดนตัวใครเลยด้วยซ้ำ
ครับ
เขาแค่ใช้แบตเตอรี่ที่เหลือทั้งหมดบันดาลธรรมชาติให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงมีลมมามีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะเห็นบ้านพังลงไปแล้วก็พอไปโดนไฟคบเพลิงมันก็ไหม้อะไรแบบเนี้ยก็คือคือเขาไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ
ฮะใช่ไหมไอ้ไอ้ไอ้คนที่ตายในหนังอยู่เรื่อยๆก่อนที่มันจะเกิดนู่นนี่นะ มันก็ไม่รู้เราก็ไม่ได้พูดว่าเขาตายเพราะอะไร
ใช่
นี่คือการนี่คือปริศนาที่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 เราบอกว่าคุณคุณคิดเอาเอง
อืม
ผมไม่ได้พูดว่านางนาคฆ่าคนเลยแม้แต่น้อยแต่คืนนั้นน่ะเห็นนางนาคเดินอุ้มลูกไปตามหมู่บ้านแล้วเช้าขึ้นมาก็มีคนตาย
อา อา
แต่ผมไม่ได้บอกว่านางนาคทำอาจจะตายด้วยวิธีอะไรก็ได้ผมไม่ได้พูดไว้อย่างนั้นเลยถูกไหมฮะ
อา อาครับ
ทุกศพที่เห็นนะไม่เห็นไม่เคยมีใครเห็นว่านางนาคทำอะไรเลย
มีแต่ฉากแค้นกระจกแตกแค่นั้น
ใช่ไหม
<chuckles>
มันมีเขาทำเท่านั้นเองอ่ะเขาไม่ได้ทำอะไรมากไปกว่านั้นเลย
อา
นางนาคเนี่ยเราทำงานเนี่ยยากกว่าสองสี่เก้าเก้าหลายเท่า เพราะว่า มัน มันมีความต้องการสูงมาก ในณขณะนั้นเราพอดีอาจจะเป็นเพราะว่าเราสำเร็จเรื่องสองสี่เก้าเก้ามาเราก็ยังอยากจะทำเรื่องนี้ให้มันไปไกลกว่าที่ ที่เราเคยทำเราก็เลยรู้สึกว่า ทุกเฟรมทุกอะไรของเราที่เราอยากได้เนี่ยเราต้องต้องทำเพื่อมันน่ะ
อืม
ต้องทำเพื่อภาพจำภาพนี้ภาพศาลานางนาคที่ยืนอุ้มลูกรอข้างหลังเป็นป่าจากที่มันไม่มีการเขียน ซี จี ในยุคก่อนน่ะการเข้าไปถึง location เหล่านั้นการเข้าไปสร้าง set up ในที่เหล่านั้นเนี่ยมันโหมันวิบากกรรมมากอะคือถ้าเป็นสมัยนี้ไม่ทำอ่ะไม่ทำอันดับแรกเลยคือผู้ช่วยเก่งๆเขาก็จะบอกว่าพี่ bad location มากแม่งบริหารงานไม่ได้เลยกองถ่ายเข้าไปถึงที่ถ่ายทำหนังไม่ได้ด้วยวิธีใดเลยอ่ะต้องเอารถจอดไว้แล้วทำสะพานข้ามไปในป่าหมากนี่อะไรเงี้ย set up ต้องล่องแพเข้าไปเอาบ้านนี้เข้าไปสร้างมันมีแต่พลังอ่ะที่อยากจะทำอ่ะ
อืม
เออแต่ว่าเชื่อไหมว่าพลังนั้นมันก็ยังอยู่ในหนัง
ฉากที่เป็นที่จดจำแทบจะที่สุดคือฉากห้อยหัวพี่อุ๋ยเล่าบรรยากาศเทคโนโลยีสมัยก่อนว่ามันได้แค่ไหนแล้วถ้าสุดท้ายมันได้ยินว่ามัดขาแล้วห้อยมัน <laughs> สื่อสารยังไงกับนักแสดงกับทุกคนครับ
เอาเอาเอาสั้นๆกับที่มาที่ไปของมันก่อนนะฮะว่าทำไมเราถึงมีฉากนี้
ครับ
ซึ่งมันไม่เคยมีมาก่อนนะฮะเราดีไซน์ฉากนี้เพราะว่าเราไปอ่านเจอหนังสือหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชท่านเขียนเอาไว้ประโยคหนึ่งที่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ท่านเขียนว่า
อืม
คุณแม่พาไปวัดมหาบุตร แล้วไปชี้ให้เห็นรอยเท้านางนาคพระโขนงที่อยู่บน หลังที่บนเพดาน
ครับ
ถ้ามีรอยเท้าบนเพดาน
อืม
ก็แปลว่าเขาต้องยืนอย่างนี้แล้วก็ห้อยหัวลงมาสิ เราเนี่ยฮะประโยคเดียวเองเลยฮะ เกิดดีไซน์อันนี้เกิดขึ้นฮะก็มาคุยกันกับวิสิตกับอะไรก็บอกว่าเฮ้ย ต้องมีดีไซน์ฉากนี้ว่ะ
อืม
มันเซอร์ไพรส์ดีแล้วมันก็ไม่เคยมีใครเห็นแล้วก็แล้วไปยืนในวัดด้วย <laughs> ใช่ไหมไปยืนในศาลาวัดไปยืนในโบสถ์อะไรก็คือเฮ้ย เจ๋งดีว่ะซีนนี้อะไรเงี้ยแล้วก็พอจะถ่ายจริงๆก็ นั่นแหละฮะเราต้องดึงทรายเจริญปุระขึ้นไปบนขื่อจริงๆมัดเท้ามัดข้อเท้าไว้รวบไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ดึงกันทั้งคืนจนกระทั่งเราไปหยุดเอาตอนที่ตาตา ตาของทรายเขา เรียกเขาเรียกอะไรเส้นเลือดในตาแตก
เลือดมันตกลงมา
ใช่แดงไปทั้งตาอย่างนี้เลยทั้งสองข้างเลยแล้ว แล้วพี่ก็บอกว่าเขาไม่เห็นเขาไม่ได้ส่องกระจกไง
ครับ
แล้วเราก็บอกเชียร์ละ
<laughs>
ใช่ใช่พี่ว่าพอพอละมั้งพี่คงได้ภาพแล้วล่ะอะไรเงี้ยเออ คือมันทรมานมากนะการที่ดึงแล้วก็ต้องฝืนต้องอะไรต่ออะไรใช่ไหมอืม
เจ้าตัวเขายังไงเขายอมตั้งแต่บอกครั้งแรกแล้วก็เอาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่บอกทรายมันไม่มีวิธีอื่นนะคือถ้าเรายืนบนพื้นแล้วเดี๋ยวเราไปกลับ ภาพเอาอะไรซึ่งตอนนั้น ซี จี มันก็ไม่ได้
ครับ
ไม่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 ได้ทำงานอะใช่ไหมไม่ได้ว่ะ
ครับ
พี่ว่าผมมันก็จะไม่ตกลงมาอะไรเงี้ยนึกออกไหมฮะ
อืม
น้ำมันก็จะไม่หยดลงมาแบบนี้นะฮะมัน
อืม
ทุกอย่างมันไม่ไม่เหมือนเอางี้แล้วกันนะอะไรเงี้ยโอเค แล้วก็แก้ปัญหาบางอันก็พอพอเขาตาเขาหายดีแล้วก็บอกใช้มาซ่อมพวก close up แล้วกันอะไรเงี้ยนิดหน่อยแบบ ทำผมขึ้นไปแล้วก็ให้ยืน ถ่ายแค่นี้กับ green screen อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคมีบ้างที่ สงสารเขาอะเราเห็นเลยสงสารเขาเลยเราว่าไม่กล้ากลัวเขาเป็นอะไรไปแล้วมีหลายเรื่องนะฮะที่คือที่ทรายเขาเขาเกิดเหตุกับเรื่องกับการทำถ่ายทำมันมีฉากที่ ไฟบ้านไฟไหม้แล้วก็ยืนอุ้มลูกเนี่ยข้างหลังไฟไหม้หมดเลย
อ๋อ
โอ้โหมันมันไหม้เกินควบคุม <laughs> ต้องพาส่งโรงพยาบาลนี่แล้วพอง ร้อนจนพองแต่เขาก็ฝืนอยู่อะเขาก็ฝืนอยู่แล้วก็ร้องไห้แล้วก็เฮ้ยทำไมทรายเป็นไรวะแล้วแป๊บหนึ่งเราก็ว่า โอ้ยไม่ไหวแล้ว พองไปหมดแล้วเออ
เออสปิริตก็คือโอ้ยเอาจริงๆนะเวลานั้นทุกคนสปิริตและใส่หมดเต็มที่
ครับครับคือคือ เราไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากมายนึกออกไหมมันไม่มีคอมพิวเตอร์กราฟิกอะไรที่จะมา support เราได้ขนาดนั้นน่ะ
ครับ
มันก็ทำบางอย่างได้เนี่ย
อืม
สุริสุริสุริยุปราคาพอทำได้เติมเข้าไปได้อะไรได้แต่ว่านอกนั้นก็สดด้นสดหมดฮะ
มันเป็นโชคดีของความสดและความที่ไม่ได้ตามขนบถูกไหมพี่
ใช่โอ้โหแม่งรถเข้าไม่ถึงบ้านหนังหน้านี่ล่องแพเข้าไปทั้งทั้งแพเพื่อจะเอาเข้าไปสร้างนะสารพัดเรื่องในในหนังหน้ามันทำยาก
อืม อืม
ด้วยความที่ หนังไทยมันเป็นจะเรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมภาพยนตร์แบบครัวเรือนมากๆอ่ะ มันไม่ใช่แบบอุตสาหกรรมภาพยนตร์แบบอย่าไปนึกถึงฮอลลีวูดอะไรนั้นมันห่างไกลมากอ่ะคือถ้าถ้าเรียกว่า มันเป็นทีมฟุตบอลแม่งเป็นแทบจะเป็นโกหนูอยู่แล้วอ่ะคือถ้าเขาเล่นกันเป็นทีมใหญ่เนี่ยอย่างภาพยนตร์ไทยเนี่ยมันเล่นกันสามคนห้าคนน่ะ
อืม
นึกออกไหมเพราะว่าตำแหน่งหน้าที่มันไม่ได้ถูกแยกชัดเจนแบบ มืออาชีพที่เขาทำมา
ครับ
เรายังไม่รู้ตัวเลยว่าเอ๊ะเราทำงานในแผนก งานสร้างควบคุมบรรยากาศเนี่ย เราเนี่ยทำงานควบไปแล้วถึง สองสาม ตำแหน่ง
อืม
นึกออกไหม
ครับ
คือเขาแยกออกไปเลยว่า Production Design ก็หนึ่งคน Art Director ก็หนึ่งคน
อืม
Prop Master แต่ว่าเวลาเราทำงานเนี่ยเราแม่งคือจริงๆอ่ะกู ออกแบบงานสร้างด้วยควบคุมงานสร้างด้วยแม่งเป็นผู้รับเหมาด้วยที่อะไรคือแม่งเป็นไปหมดอ่ะมันอยู่ในตัวตัวเดียว
อืม
นะแล้วอาชีพในหนังไทยนี่ไม่ใช่เฉพาะอาชีพพี่ ก็รวมทุกคนก็รวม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 เพื่อที่จะทำให้ต้นทุนมันน้อยลงแล้วก็เราก็เล่นแบบ เล่นแบบของเราอ่ะ ซึ่งมันก็อาจจะเหมาะกับต้นทุนเราให้ฝรั่งมาทำอย่างเราก็ทำไม่ได้หรอกเพราะว่ามัน คนละเรื่อง
เหมือนว่าผู้กำกับเนี่ยทำให้หนังมันมีชีวิตแต่ Production Design สร้างโลกของหนังถูกไหมพี่
ใช่มันเป็นมันเป็นอย่างนั้นนะคือจริงๆแล้ว เราทำมีหน้าที่ออกแบบให้หนึ่งให้มันคนมันตื่นตา ต่อภาพที่เราเห็นแต่เรื่องของผู้กำกับว่าเป็นเรื่องตื่นใจอ่ะ
ครับนี่คือสิ่งที่เป็นการทำงานของพี่อุ๋ยที่เรา เลือกนักแสดงมาและเราไม่ได้ต้องการให้เขาเป็นนักแสดงอย่างเดียวอยากเห็นชีวิตจากเขาด้วย
ใช่ครับใช่ครับใช่
นี่อาจจะเป็นการออกหน่วยครั้งสุดท้ายของพวกเรานะ